สวัสดีค่ะ ช่องครูอาร์มี่ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ว่าคนเก่าที่เคยมาทำงานในประเทศอิสราเอล แล้วกลับไปเมืองไทยแล้วอยากจะกลับมาในประเทศอิสราเอล คนกลุ่มไหน แล้วมีเงื่อนไขแบบไหนที่สามารถกลับมาทำงานคืนในประเทศอิสราเอลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ มีคำถามหลายคนมากนะคะที่ส่งข้อความมาถามว่า ถ้าเกิดคนเก่าสามารถที่จะกลับมาทำงานคืนในประเทศอิสราเอลได้ไหม คือช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์ในประเทศอิสราเอลมีปัญหา แรงงานหลายคนก็กลับไปที่เมืองไทยนะคะ ทางประเทศอิสราเอลเขาก็จะขาดแรงงานค่อนข้างจะสูง แล้วทีนี้เขาก็มีนโยบายในการที่จะเอาคนเก่ากลับมา แล้วคนเก่าที่สามารถที่จะกลับมาน่ะ ใครที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะกลับมาทำงานในประเทศอิสราเอลได้ วันนี้ครูจะอธิบายมาให้ฟังนะคะว่า ถ้าเราเช็คตัวเราเองนะคะ เช็คตัวเราเองก่อนว่าเรากลับเมืองไทยไม่เกินหนึ่งปีครึ่งหรือไม่เกินสองปี คุณสามารถติดต่อกับนายจ้าง ซึ่งอยู่กับเขาจนครบสัญญาว่าจ้างจนได้เงินสวัสดิการ ก้อนสุดท้ายที่กลับไปที่เมืองไทย คนกลุ่มนี้สามารถ ที่จะติดต่อกับนายจ้างได้นะคะ ติดต่อนายจ้างว่าฉันอยากจะกลับมาทำงานคืนในประเทศอิสราเอล คนกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มที่สามารถติดต่อกับนายจ้าง แล้วก็สอบถามกับนายจ้างว่าฉันอยากจะกลับมาคืน มันเป็นไปได้ไหม แล้วขั้นต่อไปถ้าเราผ่านเกณฑ์ของนายจ้างเรียบร้อยแล้ว นายจ้างก็จะขอหน้าพาสปอร์ตกับขอเบอร์โทรของเรา แต่ถ้าเกิดเราเรามีความเราเราติดต่อกับนายจ้างประจำอยู่แล้วนายจ้างเขาก็จะมีเบอร์โทรกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่ หมดสัญญาว่าจ้างแล้วกลับไป แล้วคนที่กลับไปในช่วงสถานการณ์ สงครามในประเทศอิสราเอลแล้วอยากจะกลับมาก็เหมือนกัน ในคนกลุ่มนี้ส่วนมากกลับไปอาจจะยังไม่หมดวีซ่า อาจจะยังอยู่ในวีซ่าอยู่แต่จำเป็นจะต้องกลับเพราะอยู่ในเขตสีแดง คนกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะติดต่อเดินเรื่องกลับมาได้ โดยที่ติดต่อนายจ้างเหมือนกัน แต่ถ้าเราติดต่อนายจ้างเราสื่อสารไม่ได้ ก็ติดต่อกับบริษัทจัดหางานแล้วก็ติดต่อกับล่าม ครูเข้าใจว่าการที่จะติดต่อกับล่ามไม่ได้เป็นเรื่องง่าย แต่ก็ต้องให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะว่าล่ามคนเดียวเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบเขาต้องรับโทรศัพท์เขาต้องทำงาน เราต้องมีความพยายามอดทนโทรไม่ใช่แค่ครั้งเดียวพอเขาไม่รับเราก็บอกว่าติดต่อล่ามไม่ได้ เราต้องติดต่อในเมื่อเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาเขา เราก็ต้องมีความอดทนในการที่จะติดต่อเขา ถ้าเรามีญาติพี่น้องของเรายังทำงานอยู่กับนายจ้างคนนั้น เราก็สามารถติดต่อกับเพื่อนหรือญาติของเรา เราก็ได้คุยกับนายจ้างไปเลยโดยตรง ก็จะง่ายสำหรับเรา ถ้าเกิดว่านายจ้างเข้าใจแล้วนายจ้างก็จะขอหน้าพาสเพื่อที่จะเอาเอกสารหน้าพาสของเรามาเพื่อที่จะไปเดินเรื่องให้นะคะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นบางคนอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกดีๆกับนายจ้าง แล้วก็ไม่ชอบนายจ้างคนนี้แล้วไม่อยากกลับมากลับมาทำงานกับนายจ้างคนเดิม สิ่งแรกที่จะติดต่อและอยากจะกลับมาทำงานในประเทศอิสราเอลอีกก็คือต้องกับบริษัทจัดหางานกับล่ามอย่างเดียวนะคะ ต้องเข้าใจแยกให้มันถูกประเด็นนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกดีๆและชอบนายจ้างอยู่แล้ว ก็สามารถกลับมาทำงานกับนายจ้างคนเดิมได้ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่อยากจะกลับมาทำงานกับนายจ้างคนเดิม ก็บริษัทจัดหางานอย่างเดียว ทีนี้ล่ามเขาก็จะเป็นคนที่ตรวจสอบรายละเอียดให้ แต่ อีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะมาเตือนให้ทุกคน ตอนนี้เรากลับไปอยู่ที่เมืองไทย เวลาของเรามันเป็นเวลาในประเทศไทย ไม่ใช่เวลาในอิสราเอล ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ตอนตีห้าตื่นขึ้นมานึกได้ว่าจะโทรหานายจ้างกดโทรศัพท์หาหน่อย ต้องเข้าใจว่าประเทศอิสราเอลยังนอนอยู่นะคะ เวลาที่อยากจะโทรแล้วให้นายจ้างรับโทรศัพท์ หรือล่ามรับโทรศัพท์ เวลาที่อิสราเอลเวลาเก้าโมงเช้า แปดโมงครึ่งไปแล้วถึงเก้าโมง เขาสำนักงานหรือออฟฟิศเนี่ยเขาจะเปิดทำการ ลองนับดูนะคะว่าตอนนี้เราเวลาห่างกันประมาณห้าชั่วโมง ห้าถึงสี่ชั่วโมงนับไปเลย ถ้าเรานับเวลาเป็นห้าชั่วโมง เวลาห้าชั่วโมง ถ้าเที่ยงที่เมืองไทย ที่อิสราเอลมันเจ็ดโมงเช้า ถ้าเราโทรจากเมืองไทยห้าโมงเย็นที่อิสราเอลประมาณเที่ยงนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะโทรให้มันตรงกับเวลาเก้าโมงตรงจริงๆ เราก็จะต้องไปโทรตอน บ่ายสองนะคะ บ่ายสองเวลาไทย เราต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเราไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกัน เวลามันต่างกัน แล้วพอติดต่อเขาไม่ได้เขาไม่รับโทรศัพท์ เขาไม่ดูหรอกค่ะ เพราะว่าคุณโทรมาไม่ตรงกับเวลาที่เขาทำงาน ถึงเขาจะได้เห็นว่าคนโทรหาเขาหรือคุณรับโทรศัพท์ไป เขาก็อาจจะไม่ได้ตอบคุณกลับไปเลยทันทีทันใด ถ้าอยากจะติดต่อก็ต้องมีความเข้าใจในเวลาของเราด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่อยากจะกลับมาก็พยายามทำให้มันถูกขั้นตอน อย่าไปใช้อารมณ์ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าคนที่กลับไปหลายพันคน ทุกคนอยากจะกลับมา แต่เจ้าหน้าที่ที่ประเทศอิสราเอลหรือล่ามหรือออฟฟิศหรือนายจ้างน่ะมีแค่คนเดียวนะคะ ล่ามก็มีแค่คนเดียวนะคะ เขาต้องค่อยๆค่อยๆทำเพื่อจะต้องตรวจสอบรายชื่อก่อน เพื่อที่จะยื่นเอกสารก่อนนะคะทำใจร่มๆ ถ้าเราอยากจะกลับมา เราก็จะได้กลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความตั้งใจของเราว่า ถ้าเราอยากจะกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดลบันดาลให้เรากลับมาได้นะคะ ครูขอให้ทุกคนโชคดี และก็ได้กลับมาทำงาน ครูเข้าใจนะคะว่าช่วง สองสาม เดือนนี้คนที่กลับไปเมืองไทยกระเป๋าก็คงแห้งหรือไม่ก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลยถึงแต่ตอนนี้ถ้าเราอยากจะกลับมา เราจะกลับมาได้คือความตั้งใจของเราว่าเราจะต้องกลับมาทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้กลับมา แต่ก็ต้อง อดทนนิดนึงนะคะ มีความอดทนนิดนึงให้เวลาเขาทำงานนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ